เออ
เจ็ดเดียวเจ็ดเดียว
เห็นตัวเดียวบ่
เอาจะเห็นแต่ตัวเดียวโคโลบ่เห็นน้ำเขาบ่เขาเห็นหนึ่งเห็นหนึ่งเห็นยัง
เดียว บ่เห็น
โอ
โอ
โอ้
้
้
เจ็ดตัวเดียว
เพราะอ่ำไว้เลยไหมเนาะ
อื
เออ
ม
เจ็ดอะไรก็
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดเดียว
เออ
โอ
เป็นตัว
โอ้
โอ้้
อ่ำไว้บ่ปากบ่ติ่ง
บ่อ่ำบ่ไปเห็นแต่เดียวเนาะ
ที่เห็นตัวเดียวเออ
มักบ่บัดนี้มักบ่ อ่าเสียนขาดปัดมักบ่บัดนี้
มา
อ
อืมื
ม
เป็นปุ่ม
โอ้ เป็น
อยู่หน้าแน่นอนเนาะ
ผู้มีหยังก่อเพิ่นเอิ้นปูหยังก่อ
ควรคุ้ม
ปูคม ปูคมนะครับอีซี่ครับผม
มา มาก่อนลูกสาวออกสามศูนย์เด้มวยเฮาเปล่าให้มันบ่มันแนวห้าหกบ่เอาห้าเจ็ดบ่
เออ
อืม
เออไปได้ตัวตัวเก่าเนาะ
<laughs>
เออ
อาจารย์เล็กมาไหมที่เพิ่นบ่ฮู้นี่นี่ว่าเฮาไปได้
เออ
ถ้าก่อนหาหกเลยไป
ตัวใด
เคยไปเอาแล้วเด้พี่น้องมาหัน
เป็นคืนบอกหาหกเลย
เออ
แต่ป่วยหาเจ็ด
อาจารย์เล็กบ่รู้นี่อาจารย์เล็กบ่มีเวลาไป
เออ
แต่บอกก็จะบอกกันหาเจ็ด
เบิ่งดอกคลิป
เออ
เออ
บอกตัวเก่าเหรอ
จังหวะนี่เนาะ
อาจารย์เล็กไปอีกก็ได้เจ็ด เจ็ดเองก็คือน้อง
เจ็ดเจ็ดให้หา
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าบ่
อืมไม่ได้ไม่ได้เจ็ดหายก่อนเนาะ
อ่า
โอ้แสดงว่าขี่รถจนย่านนั่นนี่ว่าผิดเนี่ย
สองตัวเพิ่นเห็นตัวไหนก่อนสองตัวน่ะ
ปล่อยนะ
อืม
เอออยู่หัน
อยู่ทึ่ง
อาจารย์เล็กเพิ่นเห็นตัวไหน
อาจารย์เล็กเห็นตัวใดก็
เจ็ดหนึ่ง
เล่นบ่
อืม อืม
โอ้เจ็ดที่เอ็ด
โอ
อ๋อแต่ว่าขาดปัดเห็น
้
เป็นเจ็ดตัวเดียวอยู่มันอยู่ทางไปตรงเครื่องตรงเครื่องเนี่ยมันมันมันมาเอาใช้ของเนี่ย
อืม
อ่า
อยู่เครื่องเจ็ดสองนะ
โอ
เออ
โอ
อยู่คนบอก
้
้
เจ้า
เออมองกันซี่บอกกันนะ
เออ
เจ็ดสอง
โอ้บ่ได้เบิ่งแล้วบัดนี้
โอ
อืม้
อยู่หันทางเจ็ดเห็นเจ็ดตัวเดียวน่ะ
เออ
อ่า
เดี๋ยว
แต่เห็นเจ็ดสองมองอันบ่เห็นได้เบิ่ง
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนี่เจ็ดนี่โตเมื่อเกื้องเลยบ่
ตรงนี้น่ะ
โอ้เพิ่นเห็นตัวบักไง
อืม
อืมแต่ว่าแดงคือคือคือเหล็กเก็ดเนาะ
แดงขึ้นน่ะ
เออ
เออโอ้
โอ้
ตัวแดงกับคอมล่ะ
เออ
อ่า
แม่นบ่
แม่น
อืม
โอ้ตัวนั้น
อืม
อืม
มันเป็นห้อยถ่าย
แต่ทางมันเป็นเป็นแต่เขาเอาสันเสียวสันละ
เออมันเฮาเห็นเป็นเลขเจ็ดแดงครึ่ง
เรื่องอะไรที่
เสียว
แต่ว่าเลขหนึ่งก็แดงเด้
แต่ว่าอันนี้มันมันบ่อน
เออ
อืมเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งแดง
เสียวเอาถึงสันหอยเอาสัน
อืม
อืม
ตัวกลางบุ้งเสีย
นี่
อื
อืม
ม
หาแล้วงานมันมันขึ้นเป็น
เวลาไม่เห็นบ่ฮากวนเขาเห็นหาหกบ่ฮากวนบ่
อ่า
เออ
แต่เด็กเห็นเครื่องอันเห็นเครื่องหนึ่งเจ็ดสองนะ
โอ
อืมเจ็ดสองยังเท่งกัน
้
ไม่ว่าเทศโอเทศของนี่ว่าแบบนี้เป็นนั่นเนี่ย
เออ
อืม
เอาเห็นยังไงฮะก็วางสั่นเนาะ
ก็ไปตามนั้นละ
มันสิตรงกันว่าเป็นหยัง
เออ
อ่า
เนี่ยที่ว่าว่าเทศว่าเทศของเนาะที่ว่าอยู่
เออ
เต้เขาโกของเต้
เออ
เออเห็นบ่ฮากวนเขาเห็นหาหกบ่เอาหาเจ็ดบ่
โอ้ก็คือติดเจ็ดเนาะ
เออ
ติดเจ็ดติดเจ็ดพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม เออ
อ่า
นั่นน่ะเห็นบ่หากวนเขาเห็นหาหกเราหาเจ็ดนะบ่
เออ
อ่า
อืม
อืม
เพิ่นให้แต่นี่ตัวนี้บ่เหรอผมนี่
อืม
จังหวะ
เอามาสลอบมันเนาะ
ฮะ
ฮอดรอบเด้
รอบรอบมันก็เป็น
ฮอดรอบมันติ
อืมรอบมันก็เป็นแต่
แล้วแต่เด้
อ๋อ
โอ้
หาลังเทียน
โอเคก็บ่ได้มาเห็นบ่เนาะอาสิมามื้อนี้ยัง
หาลังเทียก็เจ้าก็ไปโชว์กันคือที่เฮานี่
เออ
อืม
ไปพ้อกันกระโสกันเนี่ยไปทำ
เออ
อืม
ตัวนั้นตัวนี้แล้ว
แต่เฮาไปหันเห็นบ่ฮะก่อน
ตั้ง
เก้าศูนย์บ่เขาจะได้กันปีปีปีบอกเก้าเจ็ดเก้าสิบหกบ่
เออ
แต่ที่บ่ออกก่อนสิเห็นบ่
อ
อืม
อืมแต่เนาะ
ืม
แมนอยู่แมนอยู่
มันเก้าศูนย์ทั้งรุ่นเห็นบ่ธรรมดาเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย
เออ เออ
อืม
นี่ว่าเก้าศูนย์ตัวเก้าอยู่ดอกไม้อยู่
โอ้แม่นอีหลีแหละเนาะอืม
อื ม
หลอกของมันดอกมันหลอกของมันนะ
อ่า ครบรอบ
เห็นแต่จ้องมาหา
อืม
ครบรอบ
เนาะมันของของไปมันเนาะ
อืม
อืมแม่นแม่นแม่นอืม
อืม
บ่เนี่ยแหล้ว
อืม
เห็นจ้องไปเขาจะไม่ก็เห็นไม่เนาะ
ที่บัตรไปได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอยู่นั่นเนาะ
อืม
อ่าเจ็ด
อืม
ใกล้เคียงกัน
หนึ่งเจ็ดสอง
แม่นอยู่อืม
มาก
แต่เราบอกให้เด็กว่าเห็นเป็นเห็นแค่สองสองศูนย์
เออ
อืม
ตัวตัวตัวเจ็ดหนึ่งแบบ งาม
งามเลยบ่จันเล็กอื
อ่า
อืม
ม
งามตกใจอยู่
อืม
อืม งามเลยตัวนั้นเนาะ
เวลาได้ทางไปเห็นเจ็ดตัวเดียวละเห็นต้องเครื่องเจ็ดสองละมากเอาเงิน
เออ เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ไกลๆ
เออ เออ
เออ
อยู่ไกลๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ
อื
ผู้อยู่ใกล้ๆผู้เห็นนี่
อืม เออ
ผู้เห็นยังไงตัวบักใหญ่
เออ
อ่ะ
พอพ้นบยางเขามาใกล้เนี่ยมันเห็นมันอ้อมหนาอ้อมหลังอยู่
สี่
อืม
อืม
ทุกทุกคนครับผม
แล้วเราเบิ้ง
ครับผมนะครับผม
เย็น
สามตัวเจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าวะอืม
ห้า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกห้าเนาะครับเนาะอ้าวครับผมอืม
อ่าพี่น้องเนาะ ขอจบคืนวันโกนนะเพียงเด้อ
ขอโชคขึ้นเจ็ดหนึ่งชัดชัด
เออ
อืม
นะ ว่าเพิ่นเห็นเจ็ดหนึ่งชัดพี่น้อง อาจารย์เลขนี้เป็นเลขหกจะเป็นเลขนำโชคก็ว่าได้
อืม
อืม
แตกดีดีเมื่อกี้ก็หกศูนย์
อืม อืม
เพิ่นกลับมาพร้อมกับเลขอะไรน่าจะเลขหนึ่งหกเหรอหนึ่งหก
หนึ่งหก อืม
ก้อนหนานั่นเพิ่นปีหกหก
อืม
อืม
เออ
อาจารย์เล็กก็แตกศูนย์หก
อืม
โอ
รอบที่ออ้กสามศูนย์หกกันเลยพี่น้อง
อืม
เออ
แต่นี้ก็ก็เข้า
อืม
อืม
เนี่ยรอบนี้กลับมาอีก
อืม
อืม
มาแตกหนึ่งหกคันน้ำมนต์ อ่าใส่เงินห้าง
อืม เออ
นะใช้เงินห้างเพิ่นว่าปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
อืม
แม่นบ่อาจารย์เล็ก
แม่น
ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่งเฮ็ด
อืม
อ่าครั้งที่สองนี่รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญสิบ
อ่า
ที่ออกเก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ด้วย
อ่า
สามตัวเพิ่นเห็นอ่าศูนย์ เก้าเจ็ด
อืม
อืม
อ่าเป็นวงไว้เลย
อืม
อ่าเก้าศูนย์เขาได้หันแล้วก็อ่าอีกสายบุญเพิ่น
อ่า
อืม
เห็นศูนย์หกเนาะผู้หนึ่งเพิ่นเห็นเป็นเลขหกเพิ่นว่า
อืม
แมนอืม
แล้ววันนี้
อ่าสำหรับแนวทางวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่
อืม
อืม
นี่เป็น ของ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 วันของวันที่ของวันที่หนึ่งนี่พี่น้องขอครั้งที่แรกนี่
อืม
เออ
เจ็ดหกห้า
อ
อืม
แล้วก็สองตัวนี่เห็นคักคักเจ็ดหนึ่ง
ืม อืม
อ่าจนวงกลมให้เลย
วงกลมเองเพิ่นวงกลม
อืม
อ่า
อืม
งวดก่อนนั้นวงกลมศูนย์เก้า เจ็ด
มันปีเจ็ดเจ็ดเนาะมันก็สิมา
อืม
หืม
เจ็ดเนี่ยปีเจ็ดเจ็ด
ถ้าผู้ใดงบหน่อยคือเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวอันแจ้งข่าวแจ้งข่าวต่อ
เออ เออเออเออ
อาจารย์เล็กมีเหรียญเหรอคะได้มาแล้วบอก
มีมีมีอยู่แต่ว่า
ได้เหรียญมาแล้วพี่น้องโค้ง
อืม
เหรียญ
สุดท้าย เป็นแบบไหน
เหรียญบ่ฮู้ว่าอั่น สิเฮ็ดได้อีกบ่แต่ว่า
เอา
อืม
เฮ็ดมาแล้วเด้
บ่เคยเห็นมาแล้ว
โอ
เฮ็ดมาแล้วมันก็เข้ามาช่วงช่วง
้
อืม
ที่ได้บ่ได้ไปอยู่นำกันบ่ช่วง
ก็แค่อยู่เพิ่นบอกเนาะ
เออ
นั้นบ่
โอ้
ก็มันเฮ็ดมันก็เข้ามา
อืมอ๋อมันมันเข่าทีนึงแล้ว
แตกมาแล้วว่าแต่เถอะ
ออ ออกมาแล้ว
อาจจะครบรอบอีก
อืม
ยังบ่ทันได้ครบอยู่
เออ
ว่า
แต่ว่าเอามาให้เบิ่งซื่อๆให้ว่า
อ่า
เออ
พากันเห็นเหรียญอันนี้พากันเอามาลองเบิ่ง
เออ โอ
อ่าแม่นแม่นกัน
้คันเห็นเรียนแบบนี้
พิจารณาเอา
มาลองเบิ่ง
อืม
ใส่วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าเคยเห็นแล้ว
เหรียญคือกันแต่ว่าบ่คือกันเด้
โอ้เป็น
หน้าคือกัน
เป็น
อืม
หลังบ่คือ
เป็นจังไดค่อยว่าบ่คือกัน
เออมันมัน
อืม
อืม
แปลกดิ
อ่าวันนี้มันสิมีเหรียญเข้าเหรียญบ่เข้า
อืม อืม อืม
ครับผม
เด้เหรียญทิพย์คือกันนี่แหละแต่ว่า
โอ้
เป็นเหรียญสิบบ่อาจารย์เล็ก
แม่นมันสิเหรียญเข้ากับเหรียญบ่เข้าเลยบ่คือกัน
โอ้
อ่า
อืม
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 เมื่อนั้นเมื่อนั้นมันเข้าอันบ่แท้เมื่อเมื่อนั้นมันเข้าอันบ่
แต่ว่า ทำ
เออ
โอ้
ขันน้ำมนต์สองสองงวดเข้าสองงวดติดแล้ว
แต่ว่า เออเบิ่งเบิ่งข้างหลังมันข้างหลังนี่สิบ่คือกันเด้
แม่นนะ
ที่
แม่น
บ่ได้เมืองแล้ว
เหรียญพระราชินีคือกันแต่ว่าข้างหลังบ่คือกันแต่ละเหรีย้ญ
อืม โอ
อืม
เป็นจังซั่น
อืม
ก็ยังไอ้อันสมเด็จย่าคือกัน
อ่า
อืม
สมเด็จย่ากับหลังบ่คือกันพร้อมเด้
อ่า
อืม
หาลังเหรียญนี่บ่มีอัน
อืม
นี่ยังอีกบาทนี่
ราชการที่เก้าเด้
โอ
อื้ ม
มันสิมีเป็นคือทั้งหลังเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
เออเออ
โอ
เป็น้คือกัน
เด็ดแปลกๆคือ
แม่นเป็นเหรียญแปลกๆเด้
โอ้ยช่วงนั้นเนาะเรียนหลายๆ
ขอโชคได้
อืม
อืม
มัน
แต่ก็รอย้ำว่าอัน
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเพิ่นจะเฮ็ดเหรียญให้
เป็นเหรียญ
โอ้ที่เป็นตัวตัวเก่าบ่
อาจจะย้ำว่าจะ
ทั้งว่า
อืม
ตัวเดิมบ่คือยังงวดที่ผ่านมา
อืมไปขออยู่ต้นไม้ก็ได้ศูนย์หกศูนย์เก้าที่พอไว้
เออ โอ
อ่า
้
แต่ว่าก็ฟัง
เอาตัวอยู่ต้นไม้หันศูนย์หกศูนย์เก้าอยู่แล้ว
อ่า
อืม
อืม
มาย้ำอีกก็ได้ศูนย์เก้าศูนย์หกอยู่นะ
เออ
อืม
แต่ว่าอันหลักฐานบ่ได้เอามานำมือซื้อ มันโดดแล้วเนาะจักเอาวางไว้ไส
อืม
อืม
อันนี้เฮียนผู้ใดขันน้ำมนต์น่ะ
นั่น
เออ
โตบ่เกิงอยู่
อืม
อยู่อยู่เฮียนนักแดง
ว่าท่านเดียวไปใส่อยู่ดิ
เออ
ครึ่งๆกันพอดีเดี๋ยวสิขึ้นหลักฐานให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าสมุดได้เก็บไว้อยู่ศูนย์หกศูนย์เก้า
เออ เออ อ่า
ค่ะ
ได้ได้สามคู่
อืม
คู่หนึ่งมันยังบุ
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นว่าขอสามตัวเด้เพิ่นลงไปเมื่อกี้นี่
เออ
อ่า
อาจารย์เรียกว่าขอ
เออ
ว่าขอนเราสาม
สามตัว
เออขอสามตัวเลย
ตัว
อืมเกิดมีโชคมีหมาน้ำกัน
แต่ว่า บัตรสองตัวเพิ่นแถมมาให้
ของตัวเพิ่นก็ให้มานำก็สิมีบนล่างน่ะ
อืม
โอ
ติ
อ่า
้เนาะอืมครับครับแมนแมน
เนาะ เพราะว่าเพราะว่ากันขอเนี่ยขอสามตัวบน
อืม อืม เออ
สองตัวล่างจัง
ครับผม อ่า
เออครับ
ซี่นะ ครับขอ
อืม
อืม
น้ำเรา
เออ
เราก็สิให้สองตัว
พอพอไปฮอดปุ๊บเพิ่นมาตองเลยบ่อาจารย์เล็ก
มาเลยเด้
โอ้
บ่ทันได้อันนั้นอยู่บ่
อืม
ที่
ทันได้สวัสดีเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดหยังเลยเฮ็ดืเพราะมันเตรียมการช้านะ
อ ม โอ้ครับผม
โอ้
แต่จนว่านโอ้ยันหงายหลังเด้บ่ติ
เอาว่าเรา
เพิ่นมาแห้งไร
มาแห้ง
อืม
เอาแม่น
หน่อยที่สุดที่สิไปขาสั้นเนี่ย
โอ
โอ้บ่
้
อันนี้ขานี่
เคยพอเกือน
น้อย
อืม
โอ
นี่ขาสั้น้บับๆเนาะ
โอ้อันนี้ขาสั้นเลย
โอ้
ได้บันได
โอ
อืม้
ได้น้อยก็
โอ้ครับก็ธรรมดาเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับปูเพิ่น
อ่า
ปูคม
อ่า
อืม เพิ่นมาแห้งว่าซั่นว่า
อื
เขา
ม
อ่า
เขาแห้ง
อาจารย์จนเพิ่นขาสั่นดิดๆๆ
ขอ
อืม
ว่าซั่น
ครั้งแรกมาครั้งแรกเหมือนกัน
อืมครับผู้หมู่นี้ก็มาครั้งแรก
มาเที่ยแรก มาเที่ยแรกด้วยกัน
ครับผมอืม
อืม
เอาคือให้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย
อืม
ครับนะ
อ่านี่แนวทางของอาจารย์เล็ก
ครับผม
จากที่
อืม
แปดดูดี
แคปเอาหน้าจอพี่น้องเนาะอาจจะจีจืดแน่จักหน่อย
ครับผม ครับอืม
เนาะ
จืดแต่ว่าแตกนะ
อืม
อืม
จืดแต่แตก
ต้องเบิ่งดีๆดูดีๆ
อืม
พิจารณาเอาดีๆ นะคะ
ชัดเจนครับ เอฟซี ครับผม
พิจารณาดูดีๆ
บ่จืดดอกดึงกันไม่ใกล้กับเต็ม
อืม
ตรงๆแล้วครับ
อืม
อ่า
ธรรมดาเห็นแนวว่าเห็นแนวน่ะมันต้องสงสัย
อืม
จังในเบิ่งแล้วเบิ่ง
งาน
อืม
อีกเจ้
ต้อง
เออ
อ
สงสัยตา
ให้พ่อไว้ได้วิวเนี่ยนี่
ืม
เออ
อืม
ยังมาไกลอยู่
ครับผม เมื่อนี้เดินทางมากไกลครับค่ำคืนนี้ยังอยู่
เอาพี่น้องเนาะ อืม
ไกลอยู่ครับสิไกลแล้วไปเดี๋ยวไปอืม
เออ
เสียสัวสีฮอดบ้านกับสิบักหาทุ่มหกทุ่มคือเก่า
เออ
จะพาไปฟังหมอลำอยู่
นะครับเนาะ อืม
อ่า
เก่าๆพุ่นละติ
ครับผมขอบเก่าคนละ
ทำบุญอยู่วัดกูจักกัน
สำหรับค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะสรุปตัวเลขคืนนี้ครับพี่ครับผมเจ็ดหกห้า นะครับเนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ก็มีหอยถ่ายนะคือเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ความเห็นต่างเกิดขึ้นมีทุกที่ครับพี่ ตั้งแต่พอไว้ยังเห็นหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ ตัวกลับให้พร้อมนี่นี่
อ่า
เห็นตัวกลับมันอยู่นี่ติ
ยังเห็นตัวกลับพร้อมเลย
อ่าสวัสดีครับผมเนาะ
ครับผม
ขอให้
ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เล็ก
อ่า
ครับผมเฮงๆปังๆเอาเลยครับผม
อ่า โชคมันมัน
ครับ
ลำลำเรื่อยๆ
ครับผม
เฮงๆปังๆผู้หูกัน
ครับผมคลิปนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ลำด้วยลำด้วย
สวัสดีครับ